อรุณสวัสดิ์เลยนะครับ วันนี้สวัสดีเจ้าประปาทั้งหลาย ฮะเฟิร์นเป็นไรอ่ะ อ๋อกล่องเสื้อผ้า เฟิร์นชอบมีภูเขาเสื้อผ้า เอาวันนี้ตื่นแล้วเมื่อคืนนอนดึกหน่อยๆจริงๆก็คือไม่ได้อยากนอนดึกแต่ว่ากว่าจะลากได้ตัดคลิปก็คือเป็นประมาณ 5 ทุ่มครึ่งอย่างที่บอกด้วยความชิลใช่ไหมหลังจากนั้นก็เลยเข้าไปพักผ่อน relax สบายๆกว่าจะอัพกว่าจะเอิบอะไรนู่นนี่นั่นก็ตี 1 ตี 2อ่ะแล้วเข้าไปนอนรอไม่หลับไม่หลับอ้าวถ้าไม่ตายเราเหมือนเดิมโคนันมาปุ๊บโอ้โหป๊อกเลยโคนันตอนเดียวเท่านั้นอยู่หมัดโอ้โหแล้วคือแบบกูพยายามฝืนด้วยนะกูพยายามฝืนเพื่อจะแบบเชี่ยวหน่อยกูอยากรู้จะได้จบกูว่าแม่งต้องเป็นไอ้นี่แน่เลยสรุปใช่ด้วยแล้วตอนแรกกูก็นึกว่า ไอ้เหี้ยคนตายเป็นอีกคนนึงแต่ว่าอ๋อสรุปคือตาย2คนคดีนี้ก็คือ ตายกันหมดเลยครับตายกัน2คนสนุกดีแล้วก็มันชื่อคดีอะไรวะกูจำไม่ได้ คดีอะไรปริศนา ฟ้าแลบไม่ใช่เอ้ยอะไรอยู่โอ้จ้างมาเถอะนะเดี๋ยวไปทำงานก่อนวันนี้เข้าออฟฟิศครับไปแล้ว เชตอนนี้กลับมาถึงห้องเพลินแล้วนะแล้วก็แผ่น Plastic Boy ของเราร้านแผ่นเสียงของเราขายออกเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าคืนทุนแล้วด้วยแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังจะต้องเอาแผ่นไปแพ็คเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปส่งเนาะคือแอบรีบๆหน่อยๆเพราะว่าหลังจากที่กลับมาจากทำงานคือวันนี้ไอทิวมันบอกช่วงกลางวันไงแล้วช่วงกลางวันกูอยู่ออฟฟิศพอดีมันก็ไม่สามารถแพ็คส่งได้นู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าก็เลยมาตอนเลิกงานแล้วเดี๋ยวไปแพ็คแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปส่งตอนที่อยู่บน MRT BTS อะไรเงี้ยบนสถานีมันจะมีพวกแบบขนส่งที่มันส่งได้อะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคตอนแรกกะว่าจะส่งที่เดิมแต่ว่ากลัวว่าที่เดิมมันแบบเปิดช้าไงแล้วมันจะทำให้กูไปถึงออฟฟิศช้าแต่ว่าอันนี้เรารีบไปที่นู่นก่อนเวลาสัก10 นาที15 นาทีก็น่าจะส่งของเสร็จเรียบร้อยเหมือนครั้งที่แล้วที่ไปส่งแป๊บเดียวนะคิดว่าประมาณนั้นซึ่งรอบนี้ออก2แผ่นเลยก็ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมแล้วก็มีอะไรอีกวะอ๋อวันนี้ฉันกลับมาอ่านบาคุนะซึ่งเฮ้ยสนุกดีว่ะรู้สึกดีแล้วก็เดี๋ยวไปตามหาอีก2เล่มแต่ว่าไม่รู้วันไหนว่างก็จะไปตามหาแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราว้าไปห้องกูก่อนไปแพ็คของที่นู่นไออุปกรณ์แพ็คดันอยู่ที่นู่นนะดิไป แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกค้ารอรับได้เลยครับพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งคิดว่าถ้าส่งพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะถึงภายในวันพรุ่งนี้เลยละมั้งก็น่าจะแป๊บเดียวแล้วก็ที่อยู่อะไร confirm เสร็จเรียบร้อยโอนเงินแล้วเดี๋ยวโอ้โห รู้สึกดี วันนี้นี่ฉันได้ทำงาน productive นะทั้งแบบไปออฟฟิศนี่มาแพ็คแผ่นอีกเดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปกินข้าวเพราะว่าเหมือนเพื่อนจะกินข้าวก่อนแล้วแล้วกูก็ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยแต่ว่าสั่งเป็นสลัดเพลินๆไปนะสลัด <laughs> มันเรียกว่าสลัดเพลินๆซะละคือเป็นสลัดที่เพลินซื้อที่โตลัสนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้สลัดหรือเปล่าวะวันนี้ เราคุยกันที่มันไม่ได้คืออะไรวะน้ำสลัดหรือว่าอะไรยังไงไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวเราทีนี้ก็คือเดี๋ยวขับรถกลับห้องเพลินนะก็เอาไอ้กล่องนี้ไป แพ็คเสร็จเรียบร้อยก็ กูพูดอะไรของกูวกวนเนี่ยไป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 เจอห้องเพลิน
พี่เต้คะแล้วสมมุติว่าถ้าทำหม้อใหญ่อะมันมีวิธีการยังไงที่แบบว่า
กินสลัดเสร็จเรียบร้อยนะกลับมาห้องเพลินวันนี้แม่งเพลียมากเลยวะเหนื่อยมากเลยไม่รู้ว่าเหนื่อยเพราะว่าขับรถไปที่ห้องตัวเองแล้วก็ไปจัดการไอ้เรื่องแพ็คแผ่นหรือเปล่านะ แต่ว่าพอกลับมาแล้วเพลียเพลียแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าวันนี้กูคุยกับพวกมึงน้อยมากเลย แต่ว่าวันนี้คร่าวๆก็คือตอนกลางวันกินเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวนะ แล้วก็ไอ้ มิ้นท์ไม่มาไอ้มิ้นท์เหมือนพาแมวไปหาหมอหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เจเจไปนั่งอีกชั้นหนึ่งก็กลายเป็นว่านั่งคนเดียวเหงายาวๆเลยวันนี้แต่ว่า เหมือนก่อนกลับลงไปนั่งคุยกับเจเจอยู่นะเรื่อง มาเวลอะไรเงี้ย Fantastic Four ว่าเป็นยังไงแล้วมันมีตัวอย่างใหม่ของสไปเดอร์แมนด้วยซึ่งน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นอยู่แล้วก็ตอนนี้เพลินนี่นอนอยู่ตรงพุงกูนะเผื่อมึงยังไม่รู้นอนแบบทอดกายเอนกายสบายๆเฉิบๆซึ่งเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะไปตัดคลิปแล้วแต่ว่าไม่ง่วงมากเลยวันนี้ เพลียเพลียไม่รู้ทำไมหรือว่าอาจจะเพราะว่าเข้าออฟฟิศก็ได้หลังจากที่ไม่ได้เข้านานนะแต่ว่าก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวว่าไปตัดคลิปก่อน เฮ้ยง่วง ตัดคลิปไปจะเสร็จแล้วนะขอบคุณทุกการติดตามรับชมวันนี้นะแล้วก็ เรามีแผนที่เราจะไปเที่ยวกันกับเพิร์นเมื่อกี้นั่งคุยแผนที่จะไปเที่ยวกันเสร็จเรียบร้อยอันนี้มันเห็นเพิร์นป่าวะหรือว่ามันไม่เห็นไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็วันนี้กูเพิ่งรู้ตัวเว้ยว่า กูไม่แน่ใจว่ากูอ่านหนังสือแบบช้า ช้า เล่มนี้นี่อ่านช้าหรือเปล่าเพราะว่า เนี่ย คือตรงนี้คือท้ายเล่มนะที่กูคั่นเนี่ยก็คือกูรู้สึกว่ากูอ่านได้น้อยมาก กูอ่านช่วงระหว่างตอนที่เดินจาก MRT ไม่ใช่เดินจาก MRT ดิตอนขึ้นรถ MRT อย่างเงี้ยตอนที่อยู่เป็น MRT ปกติมันจะอยู่ประมาณ30นาที40นาทีใช่ป่ะถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่มเนี่ยกูคิดว่ากูอ่านนะประมาณไม่เกินเนี่ยไม่เกินประมาณเนี้ย30นาที40นาทีแล้วตอนแรกก็กะว่าจะเอาไปหลายเล่มด้วยแต่ทีนี้เอาไปเล่มเดียวเว้ยแล้วก็คืออันเนี้ยกูอ่าน2รอบเลยนะตอนที่แบบอยู่บน MRT ขาไปแล้วก็ขากลับอะยังอ่านไม่จบเลยกูไม่รู้ทำไมไม่รู้ว่าตัวหนังสือมันเยอะหรือเปล่าแต่ว่ากูชอบฟีลลิ่งที่นิ้วมันดำนะแต่ว่าอันนี้อาบน้ำแล้วล้างแล้วไงก็คือแบบเวลาที่เราโอ๊ย <laughs> เวลาที่เราอ่านหนังสือการ์ตูนน่ะแล้วมันจะแบบหมึกมันจะติดนิ้วอ่ะนั่นแหละก็ประมาณนั้นแต่ว่าก็คือถ้าสมมติอ่านด้วยมือถือเราก็ อ่านด้วยมือถือเราก็จะไม่ได้ feel นี้นะอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะพกไปอ่านอีกสักเล่มหนึ่งตอนนี้น่าจะอ่านถึงเล่มที่ถ้าจบเล่มนี้ก็คือจบเล่ม44ใช่ป่ะก็น่าจะเล่ม45แล้วก็เดี๋ยวถ้าอ่านหมดก็น่าจะไปหาวันไปซื้อแหละก็ประมาณนั้นยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมวันนี้ครับ เพลินๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย พูดจี
อ๋อไม่พูดอ่ะเพื่อนทำมือไง
พูดหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ช่องด้วยนะ
นั่นแหละสวัสดีครับ